เฮ้ยเฮ้ยชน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  เคพี่
ไหววะเพิ่ม
ได้ได้ได้
หมอเบิ้มครับผมรู้สึกแปลกๆครับผมรู้สึกแปลก
ถ้าจะอ้วกมาทางนี้เลย
ๆอ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ อ๋อ ผมผม tachycardia ครับผมต้องตรวจ อี เค จี ครับผมต้องตรวจอี
เฮ้ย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 
เคจีครับ
เป็นมานานยังเนี่ย
ยังไม่นานครับ
เป็นเฉพาะเวลาแบบ เห็นใครอย่างงี้ปะ
หมอเบิ้มรู้ได้ยังไงครับ
ไอเด็กน้อย อันนี้เขาเรียกว่า fall in love
อืม
เอ่อ ว่าแต่ ใครอะ
หมอปลื้มไม่น่าไว้ใจครับ
อ้าวโชน บอกนะอุ้ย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 